กูที่กูขวางแห่เป็นกาหัวใจเลยต้อง เคย เคยเลยกูขวางเป็นกาหัวใจเลยเอาลงขึ้น เมื่อรอ
อ้าวเอาลุงขึ้น
กูใส่แค่ฟ้าอยู่บ้านนะ
พอเนาะกินไหน
ตัวอ้าวมึงถ่ายกูรุดไปด้วย
ปลา
อ้าวกูจะจับปลากินปลากินโอ้แล้วเลย
ตอนไหนไหม
บ่บ่
อ๋อตอนขึ้น
มึงเนี่ยเราเนาะกูต้องเปียเนาะกูต้องเปิดเนาะเบิดแนวนี่กูต้องจังหวะ
เอาต้นชิ้นเลย
<laughs>
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าง่วงหมอโลกูไปเอาซ้ำมาให้เอาครับนี่ก็คือมักม่วงครับเขาจะมา นี่ครับมักม่วงครับบ่ม่วยนี่คือมักม่วงครับเขาจะกินคำหนึ่งครับ มามาขาครับไม่เอาครับอืมอืมนี่คือมักมันนะครับ ครับเราจะกินมักมันคำหนึ่งครับโอ้ไม่ไม่ไม่เขาเห็นสีแดงครับนั่นครับนั่นครับมามามานี่ครับเราเห็นสีแดงอันหนึ่งครับ เห็นไหมครับนี่ครับท่านผู้ชมเขาเห็นสีแดงครับเขาจะกินสีแดงครับมามาหมากอันนั้นครับ อันนี้ยังกินไม่ได้ครับ เบิ่งครับนี่ครับ เป็นหมากอันนี้ครับยังกินไม่ได้ครับมามาครับมาครับอันนี้ก็คือมะม่วงขิวครับ นี่คือมะม่วงขิวครับ มันขิวครับ อันนี้เราก็จะกินคำหนึ่งก็พอครับ มันขิวครับมาแซ่บครับ ก็คือปลาที่ มันหลุดมาจากดาวอังคารครับ มันมีหัวสามหัวหมดครับ มันหมดแล้วครับ เดี๋ยวครับ มาครับ มาทางนี้ครับท่านผู้ชมครับ มาครับ มานำมาครับ <laughs> อ๋อมือกล้องผมล้มครับ <laughs> มอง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 ก็ตามตาครับมาครับมาครับ เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับเราไปกินมังหุ่งกันครับ เราต้องฆ่าปลาครับผม ครับ แล้วก็จะมาฆ่าปลากินครับ นี่ครับ เราฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วครับ ต่อไปนี้เราก็ฆ่าตัวที่สองครับ เพราะว่าเรามากินปลาครับ เบิ้งโยเบิ้งโย ปอลอปอลอ เอามาหลายซะมา
เอายันเชีย
ก็ถอกไปนี่ล่อ เมียช่วยกินอาหารมันขึ้นนี่
นั่นความจะมี
ไปแค่เขา
นะ
เชีย อ้วนมึงอ่ะ
ทองนี่เราขึ้น
เน่เอาปลานี่ก็ เนี่ยเส
คุยกินนี่
กูก็ใส่ช่องมันเนาะ
เรากำลังอยู่ในทางกลับบ้านครับนู่นครับไป ไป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  เรากำลัง กำลังลงภูครับ จังหวะนี้เขาต้องจับดีๆครับเพราะว่าทางกับพอดี เพราะอะไรมาแปลงกับผมมาแปลงได้ นี่ครับคือลงภูครับ เดี๋ยวนะครับเอาไปแล้วครับ เออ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 เดี๋ยว ทางพอดี จังหวะนี้ลงมาแล้วครับผมโค้งครับโค้ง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  นี่ครับโอ้ย บ่มีหยังครับตอนนี้ขึ้นภูต่อแล้วครับผม นี่ครับก็ก็สมัยนี้เขามีแต่ว่า นี่แหละครับขึ้นภูต่อแล้วครับ ว้าว เขาขึ้นภูต่อแล้วครับว้าวเออเออ ว้าว และนี่ก็คือการขึ้นภู ว้ามีรถค่ะมีรถค่ะ โอ้ย โอ้ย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  บุกนี้ครับโอ้ย โอ้ย โอ้ย ครับวันนี้มาวัดนะครับ แล้วก็เด็ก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  ครับ เส้นทางที่เรากลับมาบ้านครับโอ้ นี่ครับ มาวัดบ้านแล้วก็โอ้ย <coughs> ย่านโควิดเนาะ กลับมาวัดบ้านนี่ครับเส้นทางครับ ที่เข้ามานะครับมันก็อันตรายหน่อยหนึ่งก็ มีครับผู้พาป่าดงมันครับ แล้วก็ใส่หน้ากากคือเก่าครับ นี่ครับโควิดมาครับ บักอันนี้ก็ใส่สองอันครับผ่านปากเนาะย่าน โควิด อ่ะอ่ะ